เคลียร์ใหมาวโฮสต์เลนเคีย์เวลาเ893หนึ่งผิดแยุบปนิดหน่อยโจมเกลียรยุเย์หมดาวโฮสตอร์โอ้ขนาดผิดแผนนะเนี่ยหนึ 1, 2, 6, 6. ่ หนึนเ้าลยเหรอหนึ่ง เล่นเคียร์ทำสองสามหนึ่งหนึ่ง số la một tám tám kia thám 1151 สามหนึ่งาหกและยธทมสองศูนย์ศูครับ